มันมันปิดมันอันนั้นมันเมเลอ่อวนี้อันนี้วันวะามื่อนีนน่ะันเป็นวันนะน่ามีนี้ถ้าเป็นวันพักผ่อนนะคะ ดี1คนสบายดี้าโอ้เนจิ๊พอหาก็มาแต่เก็บดอกกระจิวกระลังอันเลาตีนมาโคตรเบิ่ง สบายดีสามคนหลังจากที่ลิ้นสมก,การแล้วมวยมวยเนาะ <c oughs> สีหน้ากกับสีทเทาๆเนี่ยสบายดีสะพอนสบายดีเด้อสะพอ,ะพอ,ะพอ,ะพอนย่างได้เลยชิดาลิ้นเต็สุดส้มลายเติบเลยหลังสง,างการหากมาตะเก็บดอกกระเจียวหากกถ่ายคลิปมื่อนี้สะพอนะท่านในโลกในคลิปการท่านได้อันนั้นนะ เก็บดอกกระเจียวันนี้กินกินข้าวคือแล้วเพื่อเละไม่ตัดคลิปต์ลงเก็บดอกกระเจียวก็เช้านิ่มมื่อเช้านะสบายดีสิปุ่นไปเก็บดอกกระเจียวแต่ห้าโมงห้าโมงเช้า ตอนน้5ก็ไปเรชครับร่าลตื่นแี่4โมงตอนนี้พี่กับหาล้างหน้าหอดปุ้นกระแจงนิ้มไปแต่เธ้า4โมงพี่แบบพ้าแจ้งเนือหอดปุ้นหรือ้าแจ้งเหนือจอดไปแล้วไปหาอยู่ทั้งอันพีภาษาทั้งแต้มพูดละมันนจอดอยว่ตอนนั้นพี่เอาสุดินนี่พอดีหอดปุ้นแล้วก็ จดแล้วก็เดเดสใส่เฉาชิดาคุณแม่กะจี่าแล้วก็ใต้เชิดามีได้แม่งแล้วกับเดยวมิอส้ายมีได้หนนคงพี่ได้เออแหนคงพี่บอได้แล้วเจอีกคนได้กีนายไหนคงมันอ่อนเนอะยินมันสูง่คดิ้ก็ได้เดสคนก็เจอก็เลยมีคนเลยบ่ไปเลยไป สบายดีจ้าสิบคนสบายดีสบายดีอาจิดาหน้าสดอาจิดาหน้าสดหน้าดสาดเอาเอาตัวนี้ใส่อาบาตัน,าตนี่น,ะนี่นะว่าสีเกียงแล้วไหมกินตอนง่ายแน่ไม่มาเฮ็ดเลยจนะโทษได้เฮ็ดขาวพเพราะเม็ดขาวอ้อในเมื่อวานนี่นะมันเอา พอดีพี่นาคสุบลได้ในเห็ดนะตัดตัดมันละแม่ตีนิดไหมน่าใตดอกพอดีกินก็มีได้ดอกออนอ่อนกรมีขาวนะได้ได้พ่อแกงนิดขาวก็เข้าไปหาหายหันดอกกระเจียวก็ได้พ่อนพ่อจำเจียวอยู่ในวิลายฝนพ่สุขห้าม โอ้พุตเรีี้นั่นนัสบายดีสาวคุณสบายดีสกอนโดยสบายดีเด้อสบายดีทุกคู่ทกคนนี่ดอกกระเจี๊ยบอแล้วฮะคนมีต้นห้ามดินมันแห้งอ้อมีหล

มือแรงไปการ์เซนายมืมาแรงเหลียวสงการแล้วก็แบบมีแต่กินเบย์น่ากินเล้ากินเบย์แบบเข้าไม่สู้กินนะมันนี่สิได้มาหาการ์เซน่าจะกินโคนซน่าไม่แกงไหมเงาคือจะไปแกงเัวอีกมินเอ็กซ์คิดไปหาจิกวไปบ้านเลยแกงเฮ็ดนเอ้ยแล้วให้แกงอ ม่งจะกินอันอันนี้ก็มากกินแล้วจำบัดอีแล้วนี่เห็นเห็นรบกรนีวิาได้พิล่าอ้แล้วมันกำลังผลนนะได้พล่าแบบพ่นบิต้ห้ามหรแรกกับพลนะขี้ดินเนี่ยก็แห้งแบบเขาจูดป้าไม่นะแล้วกับพลนปต้กมัน่แห้งไงอันคอนเป็นนางค้านะผ่นไม่แห้งนางคายจะพอนเอาเนื้อใเ็แล้วนเอาแรงไปได้ที่ดา

ไก่ให่ผึ้สอร้อยสอรตัวปานง่ายนะกินไม่เล้วเดยกขายก็ไม่ได้ขายปานง่านตัวเออเลยกินเล่นติ๊บเราด้าน้กินไก่อ้ยกินนั่แล้วเยอะนองไปแม่งขายนั่นได้ไก่่นนั้นปานนั้นนะลูกชิลนงชิปายพุ่นนี่จะได้ชทากินนั่นนั้นเพราะฉ่ว่าบางไห้จะกินไก่ตอนิดามน้นก็เอเมนต้นเหมยจะกินไก่ เอเลี้ยงแต่บ <me S 1> <but S 2> ัวเลือกค่ากินเยอบัวเลิก you ค know, ุณเจ้าจะค่ากินลูกใกล้แน่แม่ขายอยู่แต่เราได้หลายๆแขนตือแขเฮ็ดกองต้มันกินตลางเพื่อนเดี๋ยวนี้น่ะปลาน้อยเดี๋ยวนี้น่นปักการปฟันปลาเออปลาน้อยนั่นแหละจ้าจ้าไ้เรื่องน่ะนี่กูณจะไม่ไปอยู่ที่หามือแล้วพ่ยเนี่ยมาครบปิดนะ เออสาวิบกาิบเป็เป so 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 ็ดก no. so so ็มาครบก่ากาแล้วไก่ก hmm. mm ็มาครบเป็นเป็นปีไม่แล้วกันนัเป็นเช่ากบปั้นกบปั้นมาแล้วดีนี้นะเนเะเลิเอาไปพูดเลยคืออะไร้ลห่อ่านได้ไรหลายห่อมันอกัตนั้นสาวไก่เน้ยนั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเลยอชามม้ชามชิบได้เลยเพื่อเพื่อเขาไปเท่าพี่ได้กากเป็นิก่อนวันขึ้นแกยู่อน กินคนเดียวโมกีเดียวเออกินกินคนเดียวแม่งเขาวอกกินคนเดียวไม่ได้นั้นถ้าืูนไปจักจะเป็นโบมกินเบนั่นตอสิดาเมาผู้เดียวจะเป็นโบมพ่อจะขึ้นนันนี้กินก่อนเลียนนึ่งดอกกระเจียวแล้วก็แกงเฮ็ดกินตอนนั้น ตอนเชาอิดยพนั่นดกินข้าวเชาถากินได้แมงออมามดนใส่เอ้นี่ตัดที่พี่โหอนดินหอนอันเฮ็ดอ้อมจากเอาอะไรนะอนทีล้างเราก็เทียด้ ยังก็เสียวก็เฮ็ดนี่นะเฮ็ดเนลือเฮ็ดนี่ ตีนเฮ็ดกนสบายดีดีไม่เด้อดยสบายดีเนาะพี่เล่าเล่นสงการถึงวันในเลสะพอนเมื่อวานนี้วันสุดท้ายแล้วในบ้านสะพอนนะแล้วเมื่อวานนี้มืนน้อสุดท้ายเมื่อวานนี้นะมื้อวนนี้คือหาเลาะกินมีน้อนหาราหาแล,ล้วกินแล้วมื้อวนนี้ยากกินข้าวเมื่อเลิกก็กินเนบน,เนะ เมื่อเสารเนี่ยหาอันไปหาดอกกระเจี๊ยวกับสนิมแล้วก็พอดีหอาไปเจาบเห็ดอยู่ไหสะพดนะ่ะได้เห็ดขาวเห็ดขาวอ้ออากาศมันโอนมันเอานะเห็ดขาวก็อ้อตีแกงเห็ดขาวแล้วก็มึงดอกกระเจียวกับเจไไ้าปลาแด แกง,งเสบกขาอันนี้นะเฮ็ดนี่นะเฮ็ดคือมาออกเร็ว ให้ข hey, ึมาออกโซง,งนี้ว่าโซงนี้และเฮ็ดอ้อแบบอันผลผลจะเริ่มตกก็ดีเฮ็ดมันก็สีอ้อผลตกไม่แห้งสิอ้อลายเฮ็ดนะอันนี้น่ะแมบบผลไม่ได้ตกแต่ว่ามันอากาศมันเอามันหอนนะพอดีเมื่อวานนี้น่ะพี่นางสะพอ้อนได้แล้วก็ะสะพอ้อนเลยห้าไปจอบโซนชน,นิแเวมาตะก็บดอกกระเจี๊ยวนะหวอยู่ในไหน่แล้วก็ เข้าไปก็เห็นได้ลายเตื้อพอดีเฮ้อสันนิมเอาน้นนน่มกันสันนิมก็ได้พวกแกงสวัสด,ดีสะพนคนสวยโดยสบายดีเด้อสบายดีกัน มีหูว่าทางอื่นอันเลี้ยมมันบนนอกสงการนอกบ้านสะพอนนะเมื่อวานนี้มือสุดท่ายคือจะไล่โคลแลวกันไลม,ไลมีไลีมือไลมือวันเสาร์วันอาทิตย์อันพักเวกับสะพอนไลไม่เลืได้ไล่บล่ปลายจ้าได้โปรเก่ ผลมันยังมีท่านนั้นผลยังมีท่านตังห้ามนะก็เลยได้บีลายดอกกระเจี๊ยบนะได้พอกินมีแต่ดอกงามๆดอกกระจูงมีแต่ดอกพอดีค่ำดอกบานก็มันกันกบ,บีเซ็บเนาะอนี้แกงแล้วมาสุ้งจักทยจ้า ยังเหลือสะกคนจิ๊บะจิ๊บะไปทั้งล่มทั้งอากาศแล <c oughs> ้วก็เจี๋ยวหอนไม่มีลาย <c oughs> มือนนะ <c oughs> ไปเย <c oughs> ้ยเขา่วนไปแก้ด่างนะอากาศน้อนโหนี่น้อร่มน้ำมีได้แก้ด่างแต่หึงแล้วแก่น แกะกุ้งแกะปลานะแถวหน้าสะพอน,น้ำแก่แห้งคับแล้วได้แกสะก็คือสีได้หลายอยู่ส,สีได้ดีวิโดแก,กะนะน้ำมันแห้งแล้ว กงเว้นนะว่าสีแกงน้ำไม้กับสนิมเนี่ยสะพ้อนไปหาดอกกระเจี๊ยวนะสะพ้อนได้น้ำไม้พร้อมแบบเอาอินโกนื่องล่ะสะพ้อนสีมะฮักอยู่แน่ก๋วยยิโนเฮิร์สะพ้อนนี่สีโซนสนิมแกงกินกังเว้นเลยยังนะคะมีคงเดินจ้าเมย์ตาแดดนะตาแด็ดจุลแล้วยิ่สงการนะ ฟ้าวแกงเด้อเดี๋ยหลานเจ้ามากเขาจุ่มให้เด้อสาวยังก็เทียนพี่เพิ่นกินเก่งๆบอพี่เพิ่นกินเก,ง,เกงนะสะโดนบอสสะอนเพิ่นไม่ได้มากไม่ได้ชูมากเิ่นั้นสะโนเดี๋ยวนี้นะซาบุนทวีเพิ่นนะ ม้นบอลลีนสุการปีนี้จะมีโม้นไปเล่อเจะว่าเป็นน้ำตัวเองกันเท่าพรจักแบบนี้จะโม้นไปเล่อเงินกับมีมีลายในปีนี้นะเงินลิ่นสุการมีลายัมนมีม้นขันเงินหนลายจะม้น้วเนอะกไปทั้งเล่อก,ก็ได้อันี้ล่นแต่บ้านตัวเองแบบมีได้ไปลิ่นบ้านเนาะเลยคย เยค่ะเป็นโน้เลยค่ะอ่ามีคนเปย์สซยบไอยนะโสขอบใจหลายๆเด้อมีคนเปย์สวยขอบใจเพื่อนหลายๆ ไก่้สี่เดีวแล้วอัน,นอันนี้ตัดตีนเห็ดกะสะพเพดนั้นเลาะไปหาอันนั้นนะไปเห็นโกงขี้ควายอันได้แม่งกะจี้พอดีเลยแกงเซออันเน่อไม้เว้นเน่อไม้เนีสัพเพดมีได้แกงตอนเสาร์เนีสพัพเพดสิไปแกงอันส้มชวนนิ้มแกงกินนั้น ตัวน,นั้นตัวเทิงตัวน,นี้นสะพอ้อนจีเกียงฮิตกับอันนึ่งโรกจิวเพราะว่าสูนเดียวกับสนิมแล้วว่าอันทางเวทนาอันพอเดียกยแกงเล้ไหมปะไปแกยงยูเฮิรนสนิมเพละ่ะเพราะว่าสนิมมีมีคนอันยูเฮิรนีมีคนนอันอเนนนนฝ้าหานเพอ่นะ ทิดาเพิ่งก็จะกินน้ำได้อันเพิ่นว่าอันสจ้าพ่อ,พอหายหายไปไหนมาวะสะาพ่ไม่ได้ลงคลิปพอดีอันเฮดวิส่วยอ้ชโซงอันที่สะาพ่ไม่ได้ลงนะพอดีหอดุลก,การแล้วสะพอ่อก็ไม่ได้ท่ายเลย ยแบบถ่ายลิ้นสุนทรพันโทรศัพท์กระสุนมันมีมีกันสั้นนะจะไปตั้งขากล้องตั้งเพื่เลยนะมันแย่มันแย่นะก็เลยมีได้ถ่ายแบบคือเฮ็ดเฮ็ดยู่เฮ็ดกลิ่นบรรเทาตั้งกล้องไว้นะมันก็เลยแบบมันมีได้สั้นเดี๋ยวเวลาเฮาลิ้นสงกทรพันธ์เข้าไปจับกล้องจับเพิงกล้องมันสั้นกระสุนก็เลยมีได้ถ่ายถ่ายแต่เฮ็ดยู่เฮ็ดกินไปหายู่หากินตอนนั้นเฮ็ดอันเฮ็ดเวชศาสตร์ของอายกลุมบรรทนกสะพุนถ่ายอยู่แต่ว่าถ่ายบีได้ถ่ายคู่มือ ่า้กับ่ายแบบบางสูงแลาะยันแบบเอซีเบอร์แบบไ่า่ลงลายแบบเพชรเป๊ะกันสบายดีสพอนได้อย่างที่อื๊สาวนณห์ส่วนเดียวก็สนิปโซวนเดียวก็สนิมไปหาดอกกระจิว๋วแต่ว่าได้เฮ็ดผมได้ส่งย่างมาเลยแบบนี้นะเจ้าก็ยิ้มให้ผมเบิ้งไป้สอง สภาพนีมีเป็นช่วงนี้อาการหอนอยาตากแดดนะเด้องหัวหอนในมือเสาร์นี่นะเอาประเดี๋ยวเลาะหานะก็ยังมียังมีท่านแดกดกาเด้อแต่ว่ามันเอานะคืออะไรแม่นผลยุตตกหร,รือว,ว่าเอาเห็ดอ้อนีวว่บอกประเดี๋ยวหอนเอาไปหาเห็ดกับพี่แดเหิงพเพื่อนก็สนิมแนละ้วก็ประเดี๋ยวมากของกรดมกับหอนเนี่ย ะอนสิไปหาดังไฟก้อนแม่พิ่นทากินอยู่สิแกงเฮ็ดก้อนแกงเฮ็ดแล้วจึงนึ่งล้วก็เจียวหาดังไฟก้อนไม่ได้มีเวลาอันทรงที่นี่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเฮ็ดกินก็จะได้ไลฟ์สดผมดังไฟ พื ừ, này này. Con chỉ à, ้นก็น้อยๆนะเลยพ่อว่าที่โลกอ่านพื้นพื้นน้อยนพื้นยี่ตลาดสาวนี้ือว่าคนที่อ่างก็ไม่ สาวนิ้มพูงามป้านนั้นเล่าไปได้หมดเนาะคิดถึงเน้องคิดถึงนอง้งนองปีใหม่ โซดีดามาอันพุ่นมานดึงพนมาแกอันกลาบดรกกระเจียวสวยพ้่นว่าสีเนพุ่นก็นจะกินมาเฉะพุ่นโดีดาท่าท่าอยู่ตอนนี้นะพอดีเฮ็ดกินแล้วโซทีดามากินนั่ <c oughs> น้องปีไม่ตัวใหญ่ยังครับใหญ่แล้ว แต่ว่าอันช่วงนี้นะสะพาะป้อยแบบบม่ได้เลงน,นะกแบบมันก็ไป,ไปไปแถวทงไปแถวเมืองก็มีสู้ยุ่มีสู้มาหน้าไปหน้าก็ไม่สู่เห็นนะสงการไปเที่ยวที่ไหนคะสงการเฉพาะลินแถวบ้านไม่ได้ไปลินทั้งเรื่องเงินบิลลายงบบิลายก็เลยลินอยู่แถวบ้านตัวเองไม่ได้ไปแถวเมืองลินแถวบ้านโนบ้านหน้า นอนขนาดแมงเมื่อแล้วบ่แมงกะเอิณจ่าสิดาบิฮานเพื่นจะพ่อเพืนจะจีดาติดเดย์นี่เพืนจะจีดาอันนี้เพืนจะพ่อ bay thôi la bay được càng hết nắm như vợ bỏ à gì đã nổn lo xuống và càng hết phân nhớ nổn nó kháng đi phun có mấy tờ <tôi> đơn nhìn nhá Ba đơn nhìn Đằng đây có đồ. บ้าสะพาะนั <c ười> ้นได้อันลงคลิปแล้วกับว่าไลฟ์สดฮิตเวียดยุคกัไลฟ์สดแม่งยังอีกเนาะแม่งคือตัวแย่แท้หว่าแม่งเลี้ยงแม่แล้วยืนเฮ้ยด้วยอันพูดตัวนั้นนะพูนสะพานมีแต่โดนใหญแย่ ก่อนตัวเกินเนี่นยไลสุดป้า,าก่อนหอสอีกเนาะอยู่จะซื้อกอะหอสแบบเมื่อนี้ยก็แดดก็ไม่ได้แดดเพราะเรื่องมันคุม้มแต่ว่ามมันหอ เอินไผ่กว่าแม่งสอดสีดาแหละแต่ว่าอันสะพนแบบห้องแบบแต่งซื้อเดียวนะแบบคู่มู่เดียวนะแบบไม่ได้เอินซื้อจริงแต่ว่าเอินซื้อแต่งเฮาเดียวนะซื้อแม่งมีแม่นแม่งนะแม่งแบบแบบห้องซื้อแต่งเฮาเดียวนะไม่ไห้องในสีดาส่วนหลายนะ แต่ว่าขันแบบห้องว้าอยู่ใน,นอันโทรศสพั์แบบแย่านเอฟซีดิจักก็มีแต่ห้องซื้อสิดาแหละแล้วก็เจียวแดงอ้อแล้วแต่ว่าผลตุกนะแค่นี้อ้อหลายนี่ก็ยังโจอยู่ได้แบบดอกอันดอกมันใหญ่เจ็ดขาวก็อ้อแลละเจ็ดขาวก็ สอนที่พอโตเฮ็ดกินก็เด้ทุกคนจะได้หาล้างดอกกก็เจียวล้างเฮ็ดก่อนอย่างถ้ากินข้าวอยู่ยาายมีแต่สะพอนวางสะพอนถึงไหลไมบางที่กังเว้นเอ็ดอันที่ว่าสะพอนที่ว่าแกงน้ำไม้กับสนิมนะสีไหลสุดตอนนี้เอาสานีทุกคน